ชมและผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านหันไปมองยังจุดปล่อยน้ำน้ำเดือดเป็นฟองฝอยฟดกระเด็นกระดอนแล้วก็กระจุยกระจายผู้พิเศษพายกันมาพญาราชสีห์ไล่บนไล่ปรีไล่ขยี้ไล่ขยี้ไล่กอดขอไล่กอดขอจะกอดได้ไม่ได้เมื่อพญามังกรบอกว่าไม่ยอมเลยกอดแล้วจะแสงได้ไม่ได้พญาราชสีห์ไล่ปีแล้ว
ว่าแล้วมองตามสายตาตะคู่สว่างเกินเสมอกันไม่มีใครยอมใครมองตามสายตาเลยนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะแล้วที่สามไล่บอลไล่วิ่งต่างคนต่างต่างคนต่างวัดต่างคนต่างบนต่างคนต่างเบียร์ต่างคนต่างทีต่างคนต่างสีมองตามสายตาสมานเกินเสมอกันแล้ว
เอาละเว้ยเสมอกันขึ้นมาดูตามสายตาเห็นหัวสีเขียวฝั่งถนนนั่นคือพญาราชสีห์หรือพญามังกรเอาละเว้ยตาขนตาเปิดตาขนตาใสตาขนตาปีขึ้นมาพญาราชสีห์จะหนีทันหรือไม่ทัน
ว่าแล้วทุนสุดท้ายถ้าพายอย่างนี้บอกว่าเรือดีไม่ธรรมดาพญามังกรพายดีพญามังกรพายดีราชสีห์กอดกอดกอดแล้ว
เอาละเว้ยทุนสุดท้ายพญามังกรจ่าแสงมังกรจ่าแสงมังกร
จ้าเซ จ้าเซ
มังกร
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 จ้าเซ
พวดเข้าเส้นชัย
เซ ชัย
กับผลการแข่งขันนะครับในคู่ พิเศษนะครับการแข่งขันเที่ยวแรกนะครับระหว่างเรือพญามังกร และเรือพญาราชสีห์ ในเที่ยวที่หนึ่งเรือที่ชนะได้แก่ เรือพญามังกร ลำดับต่อไปจะเข้าสู่พิธีเปิดนะครับการแข่งขันนะครับ เรือองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูมครับ8ประจำปี 2567 นะครับเป็นการเห่เรือนะครับในพิธีเปิดนะครับ ในปีนี้นะครับเรามีทีมแข่งขันร่วมกันทั้งหมดนะครับ117 ทีมนะครับ รวมฝีพายบรรจุ ลำเรือเข้าร่วมในพิธีปีนี้จำนวน 50 ลำ สำหรับเรือที่นำในพิธีเปิดนะครับเป็นเรือ พายสากลนะครับที่เป็นเยาวชนใน ผลผลิตของการแข่งขันเรือพื้นบ้าน5ฝีพายองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูมนะครับเป็นฝีพายน้องๆเยาวชนพัฒนาจากการพายเรือพื้นบ้านจนมาสู่การเป็นตัวแทน ฝีพายในการแข่งขันเรือสากลตามความสามารถนะครับ ประกอบไปด้วยเรือ แคนูสลาลม เรือคายัก เรือกันเชียงนะครับก็ฝีพายที่ร่วมทำการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นกีฬา เยาวชนแห่งชาติ กีฬาแห่งชาติ ประวัติแก่ ชมรมเรือพายอำเภอท่าตูมแก่อำเภอท่าตูมแก่จังหวัดสุรินทร์ กันเชียง เรือคายัก นูสลาลม สปอร์ตเป็นกีฬาเรือที่มีการ ความนิยมที่เข้ามาในช่วงหลังนี้นะครับเป็นการยืนพายนะครับบนบอร์ดนะครับเราจะเห็นนักกีฬาเรือพายของเราได้ยืนพายนะครับเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมนะครับ พญาโคจศรีพญามังอยู่ร่วมพิธีเปิดก่อนนะครับ ฝีพายทั้งสองทีมนะครับอยู่ร่วมพิธีเปิดก่อนนะครับอย่าเพิ่ง ขึ้นลำนะครับอย่าเพิ่งขึ้นฝั่งนะครับ ที่เป็นผลิตจากชมรมเรือพายนะครับก็มีโอกาสดีๆนะครับในด้านการศึกษาหลายๆคนนะครับก็ได้เป็น นักกีฬาที่ทาง สถาบันโรงเรียนกีฬานะครับได้ คัดเลือกเพื่อไป นะครับซึ่งถือว่าเป็นโอกาสดีที่น้องๆนักกีฬาเหล่านี้ครับจะได้มีโอกาสทั้งด้านกีฬาและด้านการศึกษานะครับนอกจากกีฬาหลายๆประเภทนะครับกีฬาเรือพายก็เป็นกีฬาที่น้องๆทุกคนต้องเอาชนะตัวเองเพื่อให้ตัวเองนะครับสามารถเข้าไปสู่จุด ที่เราสามารถใช้เป็นในส่วนของสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะครับน้องนักกีฬาหลายคนก็เป็นตัวแทนสโมสรนะครับสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะครับ เรือที่ไหลมาครับนำหน้าก็เป็นเรือโบราณนะครับที่ทางชุมชนของเรานะครับได้มีการประดับตกแต่งเพื่ออนุรักษ์นะครับเป็นเรือหาปลานะครับแต่การแต่งโขนเรือแต่งหัวเรือนะครับให้เกิดความสวยงามเป็นการอนุรักษ์เรือนะครับซึ่งจะหาชมได้ยากนะครับ กับเรือกลับมาประทับจอดที่หน้ากองอำนวยการนะครับน้องๆนักกีฬาเช่นกันนะครับ
โอ เฮ มา
ข้อมูลการแข่งขันนะครับเป็นครั้งที่ 18 ที่องค์การบริหารส่วนตำบลของเราจัดขึ้นนะครับ ท่านนายกวานิชธนาคุณเล็งเห็นถึงผลผลิตของน้องๆลูกๆหลานๆเราจึงได้เริ่มกำหนดจัดการแข่งขัน นะครับ ทำการแข่งขันนะครับโดยประเภทนักเรียนอายุไม่เกิน 12 ปีในประเภทนักเรียนหญิง ในประเภทนักเรียนชายซึ่งเป็นกลุ่มนักเรียนนะครับที่กลุ่มนี้ครับจะมีในส่วนของคุณครูนะครับที่จะดูถึงแววความสามารถของนักเรียนเหล่านี้ก็จะได้คัดเลือกมาเข้าร่วมในชมรมเรือพายนะครับเพื่อเป็นนักกีฬาเรือพายของชมรมเรือพายเพื่อทำการแข่งขันนะครับเป็นตัวแทนของจังหวัดสุรินทร์นะครับนอกเหนือจากประเภทนักเรียน 12 ปี เราก็มีประเภทเยาวชนไม่เกิน 18 ปี ประเภทชาย เยาวชนไม่เกิน 18 ปีประเภทหญิง การแข่งขันในส่วนของ ประชาชนหญิง โซนบก ประชาชนหญิงโซนน้ำ ประชาชนชาย โซนบก ประชาชนชายโซนน้ำ เรือ อาวุโส และปีนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากหน่วยงานราชการนะครับในพื้นที่นะครับจำนวน 6 ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน ประกอบไปด้วยทีมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอท่าตูมสถานีตำรวจภูธร อำเภอท่าตูม วิทยาลัยการอาชีพอำเภอท่าตูม
ว่าจะไหลเข้าสู่
กรการเกษตรอำเภอท่าตูม แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูมนะครับ ทำการแข่งขันในประเภทหน่วยงานราชการจำนวน 6 ทีม รวมทีมที่เข้าร่วมทำการแข่งขันปีนี้ จำนวน 117 ทีม ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับในปีนี้ที่เรามีเรือเข้าร่วมการแข่งขัน มากขึ้นเป็นประวัติการณ์นะครับ